คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้ชื่นชมความน่ารักของสาวลาว เพื่อให้น้องๆได้เป็นที่รู้จักและมีคนติดตามมากขึ้น ทุกคลิปที่นำมาเปิดวาร์ปได้รับความยินยอมจากเจ้าของแล้วทั้งนั้น ไม่มีเจตนาในการคุกคามและทำการค้ามนุษย์หรือกระทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผม วันนี้พบกันอีกแล้วกับผม Kie The Sky Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยและ สปป. ลาวนะครับผม ต้อนรับเข้าสู่การเปิดวาร์ปสาวลาวนะครับผม เป็นคอนเทนต์ที่เป็นความชอบความหลงใหลนะฮะ ส่วนตัวเองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ EP นี้นะฮะ ผมก็ไปได้สาวที่มีความน่ารักความสดใสเหมือนเดิมเหมือนเคยเหมือนเช่นเคยครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะนำออกมาเปิดวาร์ปให้โลกโซเชียลได้รับชม เพื่อที่จะนำเสนอวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ขนบธรรมเนียมประเพณี รวมถึงความน่ารักความสดใสของสาวลาวด้วยนะครับผม คอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ง่ายๆฮะ เป็นความชอบส่วนตัวนะฮะ เป็นความชอบส่วนบุคคล เฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะฮะ ใครที่ชื่นชอบชื่นชมในวัฒนธรรมเพื่อนบ้านเรานะฮะ ผมก็จะแสวงหาสาวที่มีความงดงามที่มีความน่ารักนะฮะ ถือว่าเป็นช้างเผือกในป่า หรือว่าเป็นหงส์งามในเมืองไกลนะครับผม ก็จะนำมาเปิดวาร์ปให้เพื่อนๆได้ยลโฉมกันนะฮะ ว่ามีความน่ารักแค่ไหน มีขนบธรรมเนียมประเพณีสวยงามยังไง ภูมิประเทศยังไง การแต่งกายแบบไหนยังไงนะครับผม โอเคฮะ คลิปนี้ผมได้สาวน้อยที่มีความน่ารักอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ น้องคนนั้นก็คือน้องกิ้มนะฮะ ชื่อเล่นชื่อกิ้มฮะ ชื่อจริงชื่อวรนภา นามสกุลรักมะวงศ์ ชื่อน้องเพราะมากเลยนะฮะ น้องกิ้มอายุ 16 ปีนะครับผม เรียนอยู่ ม.6 ฮะเพื่อนๆ ส่วนสูง 167 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม เป็นคนที่ผิวขาวนวล ผิวสดใสมากนะครับผม น้องกิ้มอยู่แขวงหลวงน้ำทานะฮะ เป็นชนเผ่าลื้อนะครับผม ก็นี่เป็นสาวหลวงน้ำทาอีกคนหนึ่งที่ผมนำมาเปิด โอเค ผมก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปรับชมบรรดารูปภาพในเฟซบุ๊กของน้องกิ้มว่าจะมีความน่ารักแค่ไหน มีวิถีวัฒนธรรมสวยงามยังไงแบบไหนบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ โอเคฮะเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างฮะคลิปเปิดวาร์ปสาวลาวของ KieTheSky นะครับผม EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 70 แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีสาวคนไหนที่แนะนำอยากให้ผมไปเปิดวาร์ปก็แนะนำเข้ามาได้นะฮะผมก็จะทักเข้าไปขออนุญาตน้องนะฮะถ้าน้องให้เปิดวาร์ปเราถึงจะนำมาเปิดวาร์ปนะฮะ เราจะไม่ทำการเปิดวาร์ปโดยพลการหรือไปเอาเฟซน้องมาเปิดโดยไม่ได้รับการยินยอมนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ฮะการเปิดวาร์ปของผมนะฮะที่ผ่านๆมาคลิปแรกๆนั้นเป็นประสบการณ์ในการเปิดวาร์ปที่เรายังทำไม่รู้เรื่องนะฮะผมต้องขอยอมรับว่าแรกๆนั้นทำไปยังไม่รู้ระเบียบยังไม่รู้อะไรมากนะครับแต่พอมีคนทักมีคนติงเข้ามาผมก็เลยได้มาคัดกรองแล้วก็มาดูดีๆแล้วว่าต่อไปเราจะทำให้คลิปเราดูถูกต้องมากขึ้นมีแนวทางที่ซื่อตรงมากขึ้นนะฮะสำหรับใครที่ทักเข้ามาให้ผมติดต่อน้องคนนั้นให้น้องคนนี้ให้หรือว่าติดต่อสาวลาวให้อย่างนั้นอย่างนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ทำนะฮะผมไม่ติดต่อให้นะครับเพื่อนๆผมแค่ต้องการนำสาวลาวออกมาเปิดวาร์ปให้โซเชียลได้รับชมได้รู้จักได้เหมือนได้มาเที่ยวไปในตัวได้เรียนรู้ไปในตัวว่าเห็นสาวที่มีความน่ารักแล้วยังได้เห็นขนบธรรมเนียมได้เห็นการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ได้เห็นการแต่งกายได้เห็นขนบธรรมเนียมประเพณีไปด้วยนะครับบางคนอาจจะยังไม่เคยได้รู้ได้เห็นเหมือนผมแต่ก่อนผมก็ไม่เคยรู้นะฮะว่าดินแดนแห่งสปป.ลาวเนี้ยเป็นอยู่ยังไงมีวิถีชีวิตยังไงนะฮะผมรู้แค่ว่าเขาก็เป็นเพื่อนบ้านเรานี่เองพอผมได้รู้จักจริงๆผมก็มาหลงไหลในวัฒนธรรมในเรื่องของพระพุทธศาสนานี่แหละที่เห็นเขาใส่ผ้าซิ่นนุ่งผ้าไหมใส่ผ้าเบี่ยงไปทำบุญไปใส่บาตรหยาดน้ำวันพระวันโกนวันศีลผมดูแล้วนะฮะมันเป็นสิ่งที่น่าหลงไหลมากๆเลยนะฮะผมก็เลยเข้าไปติดตามดูพอไปติดตามดูก็เห็นความน่ารักความสดใสของน้องๆด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในภูมิประเทศบ้านเขายังเป็นแบบเรียบง่ายใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายกินง่ายอยู่ง่ายด้วยนะครับผมและที่สำคัญไม่มีอะไรที่วุ่นวายวิถีชีวิตธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่ยังสวยงามอยู่เลยนะครับผมจึงได้ทำคลิปเปิดวาร์ปมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะโอเคฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเพื่อนๆนะถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากเข้าไปกดติดตามนะฮะน้องกิ้มด้วยนะครับผมวรณภารักมาวงบอกเลยว่าสาวน้อยคนนี้เป็นคนที่มีความน่ารักจิ้มลิ้มอีกคนนึงเลยน่าติดตามอีกคนนึงเลยนะครับผมถือว่าเป็นช้างเผือกในป่าอีกคนนึงเหมือนกัน ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะเพื่อนๆ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ KieTheSky ด้วยนะครับผม ก็ฝากเข้าไปกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ถ้าเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ช่วยกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน KieTheSky สวัสดีครับ